เอาละครับพี่ผม maxuuu นะฮะ วันนี้เล่นฟีฟ่าออนไลน์3เซิร์ฟไทยกับซีรีส์ทีม liveboost to ดาวทองอันนี้ part ที่5นะ จาก part ที่แล้วชนะนี่ครับก็ rank Professional C 1แต้ม แมตช์นี้นี่โอกาสชนะเริ่มยากแล้ว โอเค โอ้เจอเซฟโปรเอ60นะ แต่ ก็ อย่าเพิ่งประมาทครับ โอ้โห ไม่มีตัวสำรองที่ liveboost แล้ว โอเค ทีมเขาก็โอ้โหฟันนะ แฮร์รี่เคน PC ด้วย มันเข้าอ๋อมิเคเลอร์นาบานะแต่ไม่ใช่ แต่ เรียวมาดริดเยอะนะคนนี้ เหลือแค่ฟิลิปลามที่ไม่ใช่เรอัลมาดริด โอเคครับ ก็ ต้องชนะให้ได้ครับผม พยายามเล่นให้ชนะครับ โอเค เอาละครับ เริ่มแล้วครับ อัดูโรวิดาว คนนี้นี่เขาใจเย็นอยู่ฮะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวครับ วิดดาว กาเลตเบล ให้อาเดียนลามอส ใครเนี่ย เดบรอยฮะ เดบรอย อ้าว โอ้โห ติดลามอส ไม่งั้นอิบบาน่าจะได้ยิงละ โอ้ เจสเซ่ เบลหนึ่ง อุ้ย อ้าว บาซายี่มาทันนะ ปาเลโจ แมตช์ คลิปที่แล้วนี่ปาเลโจนี่ซัดประตูชัยอะ โอ้โห แต่คลิปนี้นี่ยากครับ โอ้โห โอ้โห แล้วลูนี่เขาหลุดนะครับ โอ้โห เขายิงออกครับ คิดว่าโดนแล้วนะ คนนี้ฝีมือผมว่าน่าจะดีอะทีมเขา ก็ตัวโหดไม่เยอะเท่าไหร่ อ้าว ปาเลโจ อ้าว เบล โอ้โห ผมช้าไปครับ เจสซี่ คริสเตียน โอ้โห กาเลตเบล โอ้โห เขาไม่เลือกส่งเข้าในนะฮะ ถ้าเขาส่งเข้าในนี่โอกาสเข้าเยอะเลยนะ เฮ้ย โอ้โห โจฮาร์ทเซฟอยู่ครับแบบนี้ โอ้โห โจฮาร์ท แล้วสลาตัน โอ้โห ผ่านไปดื้อๆเลยครับ จะผ่านได้หรือเปล่าไม่รู้ ได้ครับได้ โอ้โห ม้วนเข้ามาไม่ติดครับ เสียดาย บาซาลิ บาซายี่ เจเซ่ โอ้โห เจเซ่ เอ้ย โอ้โห แมงกาล่าครับ แมงกาล่าดักไว้ครับ อาเดียน ลามอส โอ้โห เปิดไม่ดี โอเค เจเซ่เขาเตะออกนะฮะ สลาตัน ให้อาเดียน ลามอส โอ้โห ปล่อยเลยครับ คาริเบล ให้ สลาตัน ให้กับ เอ้า อาเดียน ลามอส ติดนะ เลี้ยงไปติดเอง โอ้ บาซายี่ โอเค ผมออกครับ ผมออก โอเคครับ กาลิเบลดักได้ สลาตันให้กับอาเดียน ลามอส โอ้ อาเดียน ลามอส ติดง่ายๆเลยครับ โอเวลูนี่ โอเคครับ ครึ่งแรกก็ 0-0 ครับ บาให้ เดอะบอย โอ้โห ลาฟินยาให้อาดูโรวิดาว เอ้า โอ้โห ส่งผิดเนี่ย โอ้โห วิดาวเป็น CDM นะ CDM ขึ้นมางั้น 2009 มันถูกสุดแล้ว ผมเลยใช้ 2009 โอ้โห สลาตัน ให้กับเบล โอ้โห น่าเสียดายครับ CR7 โรนัลโด เปลี่ยนทีม น่าจะเปลี่ยนตัว ไม่ก็เปลี่ยนตำแหน่งนะ เปลี่ยนตัวครับ อาจจะเอาแฮร์รี่เคนหรือเปล่าไม่เห็นมีอยู่ ได้จาก PC นะ อ้าวปาริโอ้โหเกือบครับปาริโจโอ้โห เกือบเสียบอลแล้ว โอ้โหกาเลตเบลติด อ้าวโดเขาเจ็บครับ โอเคกาเลตเบลให้สลาตันโอ้โหถึงไหมครับอ้าว โอ้โหเปเป้ เปเป้จับยาว ก็ไม่ได้ โอ้ สลาตัน อ้าว โอ้โห โดเขาเจ็บครับ อาเดียนลามอส ให้ปาเลโอ้โหปาเลโจ โอ้ยโอ้โหโด โอ้ขนาดเจ็บนะครับเนี่ย โอ้โหโดนครับกะแล้วครับ แมตช์นี้ผมชนะยาก แล้วโดเขาเจ็บนะ โอ้โหแต่อันตรายครับโรนัลโดโอ้แมตช์นี้ผมว่าผมแพ้แล้ว มันด้วยทีมก็ไม่ไหวจริงๆฮะ กับแรงโปรเฟสนี่ขึ้นมาได้ไงไม่รู้ โอ้โห เอา โอ้โหวิดดาวแล้วนะ โอเคให้เดอะบอย ปาเลโจ โอ้โหติดเป เป้ครับอันนี้ผมเล่นไม่ค่อยดีไงไม่รู้ ผมไม่มีตัวสำรองที่จะเปลี่ยนเนาะไม่ได้เตรียมมาเลย โอ้โห คาวานี่ เอ้าโอ้โหเกือบ เบลให้สลาตัน สลาตันตรงติดอีกครับ แมตช์นี้ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับฝั่งตรงข้ามครับ ส่งคืนอ้าว โอ้ดราม่าไหมครับดราม่าก็ได้ อาเดียนลามอสโอ้โหตีเสมอครับผมโอ้โห ตีเสมอนาทีทดเจ็บโอ้โหดราม่าครับอาเดียนลามอสยิงเต็มคอลูกนี้ โอ้โหผมคิดว่าผมเตรียมใจว่าแพ้ไปแล้วนะโอเค แต่ ตีเสมอเราก็ต้องลุยต่อฮะตีเสมอได้ครับ โอ้โหยิงสวยมากอาเดียรามอส ดาว โอ้โห โอ้โหดีมาเรีย เฮ้ย โอ้โหเกือบโดนแล้ว เอ้า มองกาล่าโอ้โหมองกาล่าดักได้อะ แมงกาล่ามองกาล่าเนี่ย สลาตัน โอ้โหสวยครับลูกนี้ม้วนมาสลาตันยิงโอ้โหติดเซฟของเคลนาบาเขาเอาโกขึ้นมาเร็วนะ ถ้าเขาไม่เอาโกขึ้นนี่ผมว่าผมยิงได้อะเมื่อกี้ โอ้แล้วไม่มีตัวใกล้เลยครับปาเลโจครับปาเลโจเพิ่งมา คืนก่อน ปั่นแล้วโอ้โห ไม่ใช่แพทเก่านะ มันไกลด้วยโอ้โหเคโอตาเมนดี้เอ้าแล้วปาเลโจ รอ สลาตันโอ้โห ยิงโอ้โหดราม่าครับผมพลิกขึ้นนำ2-1ครับจากนี่ครับสลาตันอิบราฮิโมวิชครับโอ้โห ลูกนี้ใช้ skill 5 ดาวหลบมาอย่างสวยงามครับ โอ้โหดราม่าครับ โอ้โห โอ้โหคิดว่าผมจะไม่ไหวแล้วครับแต่ไหวครับไหวครับ ผมเล่นเต็มที่เลยครับ โอ้นี่เขายิงนะผมใส่หัวร้อนนะเล่น PC ด้วย โอ้โห เควินเดบรอย หลบไปได้ คืนให้อิบราคืนเดบอย เห็นอาเดียรามอส ไม่ได้มองอ่ะอาเดียรามอสติดแซจิโอรามอสอุ้ย แต่ผมต้องระวังนะฮะ อุ้ยโอตาเมนดี้พลาดแล้ว คืนไหมไม่คืนด้วยโอเคไม่คืนนี่ก็เสร็จแล้ว ปาเลโจให้สลัตตันให้กับ อาเดียนโอ้โหอาเดียนรามอสติดจานบอกให้ฟาว โอเคครับยิงมาแล้วครับถ่วงเวลาครับ โอเค โอ้ อาเดียนรามอสโอ้โหติดเปเป้ครับตรงนี้ ล็อกเข้ามาไม่ผ่าน ขอโอ้โหโอ้เดี๋ยวโอ้ยยา คาฟานี่โอ้โหคาฟานี่ครับ โอ้ย เอาโอ้โหโอ้แมตช์นี้ชนะได้เพราะ <laughs> เขายังขำว่าแล้วโอเค โอ้แมตช์นี้ชนะแบบดราม่า โอเคครับสำหรับใครที่ โอเคครับแมตช์นี้ชนะไป2-1ครับโอเคสำหรับใครที่ชอบทีม liveboost to ดาวทองก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่แค่นะผมสวัสดีครับ